สวัสดีค่ะ อากาศดีพอสมควรวันนี้ หกสิบสาม ฟาเรนไฮต์ แต่ตอนนี้อยู่ราวๆ ห้าสิบ กว่าฟาเรนไฮต์ ก็ยังต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ บนถนนบนสนาม ก็มีคนอยู่นับจำนวนได้ค่ะ อย่างที่มองเห็นมีอยู่ สามสี่ คนนะคะ อากาศปลอดโปร่ง อยากจะไปเดินป่าเห็ดมากๆเลย อยากจะไปหักหน่อไม้ อยากจะไปหักหน่อไม้มากๆเลย คือหน่อไม้ที่เป็นหน่อใหญ่ๆ หักดังโก๊ะโก๊ะนะคะ อยากไปมากๆเลย อันนี้คือยะนาง ยะนางนี่ปลูกง่ายนะคะ แต่โตช้า ที่บ้านเราอาจจะโตเร็ว แต่ที่ปลูกมาเนี่ยค่ะโตช้า แล้วให้ดู นี่ กระถางจะเลอะหน่อยนะคะ เลอะดินไม่เป็นไร มะระ มะระจีน <laughs> ไม่พูดผิดค่ะ มะระขี้นกจิ๋วและกลางนะคะ น่าจะเป็นต้นที่เป็นมะระจิ๋วเนี่ย มะระขี้นกจิ๋วคือมะระขี้นกบ้านเรา เล็กๆเนี่ย จะเกิดช้ากว่าพวกมะระกลางดูสิ เขาเกิดไม่นานมานี้นะเนี่ย สูงดูเลื้อยค่ะ เลื้อยขึ้นมาตรงนี้แล้ว นู่น เลื้อยยาวขึ้นไปดูสิ ถึงนู่นแล้ว โอ้โห แล้วกำลังจะออกดอก จะได้เห็นดอกมะระอีกแล้วค่ะนั่นน่ะ ชอบดูดอกมะระสีเหลืองสวย โอ้ อีกหน่อยก็ไปปนกับตำลึง แล้วดูตำลึงสินะ โอ้โห ตำลึง ตำลึงยังไม่เคยออกดอกให้ได้เห็นเลยค่ะ เคยปลูกอัญชัน อัญชันนั้นยังออกดอกค่ะ วันนี้ที่จะเอามาอวดก็คือ อ๋อ ก่อนจะอวดให้ดูนี่ก่อน นี่เป็นผักบุ้งแดงจากไทย เลี้ยงยากจังเลย ลงกระถางก็แล้วตายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่อยู่ในกระถาง ทั้งที่รดน้ำให้แฉะนะคะ อยู่ในนี้ ดูสิเนี่ย เดี๋ยวก็ตาย พอสักเดี๋ยวก็ฟื้นขึ้นมาก็ ก็ได้แค่นี้ค่ะ แล้วส่วนนี้คือใช้ ใช้นี่มันจะมีกลิ่นผสมระหว่างหอมและกุ้ยช่ายค่ะ ผสมกัน มีกลิ่นอยู่ระหว่างสองอย่างเนี่ยค่ะ ผสมกัน ส่วน ส่วนคาวตองเลือดนั้นไว้ดู <laughs> คาวตองแดงนั้นไว้ดูคราวหลังนะคะ แล้วก็ที่ ที่ตัวหลักของวันนี้ก็คือนี่แหละค่ะ ถ้าหากอยู่เมืองไทยจำได้เพื่อนพาเรียกว่าแว่นฟ้า จะไม่เรียกว่าบัวบกค่ะ แต่ว่าที่นี่เพื่อนพาเรียกว่าบัวบก นี่ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะในช่วงที่มีเพลี้ย เพราะว่าในอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่เนี่ยมันจะมี ไม่ได้หมายถึงอพาร์ตเมนต์ตึกนี้นะคะ หมายถึง unit ของเราเนี่ย มันจะมีเพลี้ยมาจากดินที่อยู่ในกระถางพริก ที่ปลูกมาเป็น โหตั้งแต่ ตั้งแต่มาอยู่ มาอยู่อเมริกาแล้วล่ะค่ะ ที่ปลูกพริกแล้วก็กระถางเหล่านั้น ก็ยังไม่ทิ้ง ย้ายไปไหนก็ขนไปด้วยค่ะ คราวนี้เพลี้ยเนี่ยมันตายยากมาก ช่วงอากาศที่มันไม่สามารถที่จะออกมาข้างนอกได้ มันจะซุกตัวอยู่ในดิน แต่พออากาศพอดีที่ตัวมันจะออกมาได้ค่ะ มันจะเกาะอยู่ตามหน้าต่างเนี่ยค่ะ เป็นปีก เป็นปีกตัวเล็กๆ มีปีกเกาะอยู่ตามหน้าต่างค่ะ มีอยู่ปีหนึ่งเยอะมากเลยค่ะ เป็นล้านๆเลยมั้ง คิดว่าเป็นล้าน <laughs> ไม่ได้นับหรอกค่ะ แต่เหมือนมันเยอะมากๆค่ะ นั่นแหละช่วงที่เพลี้ยลงใบของ ของแว่นแก้วเนี่ยค่ะ แว่นแก้วจะตาย ตัวเพลี้ยมันจะอยู่ตรงตรงนี้ค่ะ ตรงข้างล่างเนี่ย ติดแน่นเลยนะ เป็นตัวแบนๆ ติดแน่นเลย มัน มันฆ่ามะกรูดเนี่ยค่ะ ดู จะให้ดูมะกรูดเนี่ยค่ะ มะกรูดเหลือแต่แบบเนี้ย ที่เป็นไม้นะ มันมา มันมาเกาะมะกรูด มันฆ่ามะกรูด ตายไปเสียดายมะกรูดมากเลยค่ะ ก็เพราะว่ามัวแต่ไปป่าเห็ดนั่นแหละค่ะ ไม่ได้มีเวลามาฆ่าเพลี้ยให้ต้นมะกรูด ช่วงนี้แว่นแก้วหรือผักบัวบก ที่นี่พาเรียกบัวบก แต่ว่ารสชาติเหมือนบัวบกนะคะ เหมือนมากเลย ใช้แก้ขัดได้ดูสิเนี่ย ถ้าหากมีที่แล้วก็มีที่จะสามารถปลูกแล้วก็เขาจะขยายพันธุ์ได้เยอะมากค่ะ แต่ทีนี้อพาร์ตเมนต์แคบมีพื้นที่จำกัดค่ะ ก็ข้างหลังนี้ไม่อยากให้ดูนะคะ ข้างหลังนี้กระถางมากกว่าสิบกระถาง <laughs> แล้วตอนนี้ ตอนนี้ยังให้ดูไม่ได้เพราะว่ายังไม่จัด ตอนนี้แก่นตะวันสูงศอกหนึ่งแล้วค่ะ ดีใจมากเลยแก่นตะวันสูงศอกหนึ่งแล้วนะ นั่น นอกเรื่องไปเรื่อยเลย อุ๊ยเดี๋ยวขอนอกเรื่องอีก เห็นรถคันนั้นไหมคะ รถบรรทุกนี่ยังเป็นคันเล็กนะ พอเห็นรถบรรทุกทีไรนึกถึงน้องคนไทยที่สามีขับรถบรรทุกนะคะ นึกถึงน้องเขา เห็นทีไรนึกถึงทันทีเลยค่ะ อ่าวกกลับมาวกกลับมาแว่นแก้ว เวลากลับเมืองไทย มันจะมีบ้านอยู่หลังนึงอยู่หัวมุมเลยนะคะ เป็นร้านเสริมสวยแล้วก็ ขายพวกสมุนไพรด้วย เขาจะมีแว่นแก้วเนี่ยเขาปลูกใส่อ่างมังกรเล็กๆ ไว้ตรงหัวมุม โอ้โห งามมากเลย เขียวเต็มอ่างเลย เขาไม่เก็บกินนะ เพราะว่าบ้านเราผักมันเยอะ ดังนั้นเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกค่ะ เห็นแล้วยังอยากจะเก็บเลยช่วงกลับไทยแต่ไม่กล้า ไม่กล้าขอเขาเก็บ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะหวง แว่นแก้วนี่ยิ่งเก็บก็ยิ่งแตกดูสิเนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยใบอ่อน จะสังเกตนะคะ เขาจะแตกขึ้นมาใหม่อยู่เรื่อยเลย นี่ยังไม่ได้เก็บไปกินช่วงนี้ เพราะว่ามันมีผักอื่นๆ เก็บกินเยอะค่ะ ทีนี้พอไม่เก็บกินเขาก็จะใบเหลือง วันละใบสองใบ แต่วันนี้ยังไม่เหลือง ก็ต้องดึงออกค่ะ ดูสิ ใบนี้เหลืองหรือเปล่า นี่นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่นี่ นี่ อย่างใบเนี้ย ต้องดึงออก ดึงออกก่อน นี่ไง ถ้าเราไม่ได้กินค่ะ เนี่ยเขาจะเหลืองแบบเนี้ย นี่ จะเป็นเหลืองๆแบบเนี้ยค่ะ ไม่รู้ว่ามีเพลี้ยหรือเปล่า แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้เพลี้ยไม่ลง เพราะว่า ใบ กาลิกมัสตาร์ดหรือผักเสี้ยนฝรั่งที่น้องๆพาเรียกผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ ใบ garlic mustard นะคะ ที่คั้นน้ำเขาน่ะ คั้นน้ำแล้วก็เอามาราด มีใช้ได้นะคะ แม้กระทั่งยะนาง เมื่อก่อนเนี่ยเพลี้ยมันจะขึ้นที่ใต้ใบของยะนาง แม้กระทั่งตรงเนี้ย ไหนๆอันนี้ใช่หรือเปล่า นี่ นี่ไงเพลี้ย มันมาแล้วนี่นี่ค่ะ นี่นี่ เนี่ย สีน้ำตาล หู เพลี้ยมันมาแล้วค่ะ นี่แหละเพลี้ย มันจะเกาะแน่นเลย อุ้ย จะต้องรีบกำจัดแล้ว ไม่งั้นมันดูดกินน้ำ น้ำเลี้ยง นี่ไง โอ้ เพลี้ยมันมา ต้องเอาใบ ใบขมๆนะคะมา โอ้โห เพลี้ยลง เพลี้ยลง ย่านาง มันเกาะเป็นตัวน้ำตาลสีน้ำตาลดำๆ มันเกาะแน่นเลยค่ะ แล้วมันก็ดูดกินน้ำเลี้ยงของต้นไม้ของต่างๆที่ปลูก แต่คิดว่าใช้ได้ผลคือ คั้นน้ำแล้วก็เอามาราดนะคะ เนี่ย อย่างเพลี้ยของใบนี้ก็ ก็น้อยลง เนี่ยค่ะ น้อยลง แว่นแก้วก็เหมือนกันตอนนี้งามเลย เดี๋ยวพอทำคลิปเสร็จจะต้องเก็บเขา เพราะถ้าไม่เก็บแล้ว เขาจะไม่งามหู สวยจังเลยเนี่ย สวยมากเลย นี่แหละค่ะ คนที่ชอบปลูก มีที่ไม่มากแม้อยู่ในอพาร์ตเมนต์นะคะ เราก็สามารถที่จะปลูกใส่กระถางได้ แต่ว่าจะต้องมีแสง มีแสงสว่างหน่อย อย่างตรงจุดนี้ดีอย่างหนึ่งคือ เป็นกระจกกว้าง กว้างแล้วก็สูง ดังนั้นวางกระถางได้ค่ะ แล้วข้างหลังนี้ทูน ทูนตอนนี้ค่ะ ต้นทูนแตกก้านออกมาประมาณ อยากให้ดูจังเลยอะแต่มันรก <laughs> มันรกจริงๆ ทูนแตกก้านมาเกือบสิบก้านค่ะ แล้วก็แตกหน่ออ่อนมาอีกห้าหกหน่องามมากๆเลย ไม่มีเวลาที่จะกินทูนเพราะว่าทูนนั้นต้องกินกับส้มตำที่ รสแบบอีสานถึงจะอร่อยค่ะ คั้นจะทำแกงส้มมันก็มันไม่มากพอที่จะทำแกงส้มเพราะว่าก้านทูนไม่ใช่ทูนก้านใหญ่ ปลูกใส่กระถาง ถ้าหากลงดินโหก้านใหญ่แน่นอนค่ะ นู่นมีคนลงไปวิ่งแล้วนะค่ะ นี่แหละค่ะ เป็น ชีวิตของ หญิงชราจากเมืองไทยที่มาใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกา อยู่เมืองไทย ปลูก คือปลูกได้แต่ว่า ไม่ได้ใส่ใจปลูก เพราะที่บ้านเราผักมันมีเยอะ แต่พอมาอยู่อเมริกาค่ะ ปลูกได้หลายอย่างแล้วปลูกเป็นด้วยนะคะ ดูสิ โอ้ดูกำลังแตก กำลังแตกยอด งามมากเลยมะระอ่ะ งามมากๆ แล้วอีกหน่อยใบ มะระจะออกดอก เมื่อก่อนเนี่ยมีกระถางมะระอยู่ตรงนี้ เอาแขนงไผ่ค่ะมาเสียบให้เขา เขาเลื้อย แล้วออกดอกสีเหลืองสวยสวย สวยพอๆกับบวบ แล้วจะให้ดู จะให้ดูนี่ เดินออกลำบาก เพราะว่า พืชต่างๆ แตกกิ่งแตกใบมาที่สำคัญคือกลัวจะไปโดน ก้านว่านหางจระเข้หักค่ะ อยู่ข้างหลังเนี่ย ต้องค่อยๆเดินแบบนี้ นี่ไงคะ นี่ นั่นน่ะ มิ้นท์ตะไคร้หอม กลิ่นเดียวกับตะไคร้หอมเลยนะคะ ส่วนในกระถางนี้ให้ดูกระถางเดียวคือ อะไรนะ นึกไม่ออกอีกแล้วค่ะ โอ้ ภูคาวแดง ภูคาวแดงงามงาม ส่วนอันนี้ทำคลิปแล้วค่อยชมในคลิปนะคะ แล้วอันนี้ภูคาวแดงแช่ใส่ในกล่องทูโกไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ งามเลย นี่ แช่ แช่ไว้ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะลงกระถางที่ไหน แล้วก็จะให้ดูอีกนะคะ เอื้อมก่อน <laughs> ขอ ขอเอื้อมก่อนนะคะ นี่ โอ้ เอื้อมยากจัง นี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ แช่ใส่ขวดเอาไว้ งามงาม วาง ตั้งก่อน ตั้งก่อนค่ะ อาจจะมีขนแมว โชว์เข้ามาด้วย นี่ค่ะ รากเขา เนี่ย เป็นรากของภูเขา มันยังหากระถางลงไม่ได้เนี่ย ถ้ากลับเมืองไทย จะเอาไปฝากน้องๆที่เมืองไทยปลูก ปลูกง่ายบ้านเราปลูกได้อยู่แล้วค่ะ พลูคาวแบบเนี้ยจะจะเห็นในญี่ปุ่นเนี่ยมีเยอะเลย มีเพื่อนที่เจอกันเป็นเพื่อนชาวญี่ปุ่นนะคะ เขาเป็นพวกเผยแผ่ศาสนา ไปเจอกันที่ Botanic Garden เวลาเขาลง เฟซบุ๊ก นะคะ บริเวณบ้านเขาหลังบ้านเนี่ย มันจะมีพลูคาวสีนี้แหละ แบบเดียวกันเลย เยอะมากเลย แต่เขากินไม่เป็นค่ะ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป สวัสดีค่ะ